ไม่ได้ชอบพูดอะไรซ้ําๆแต่ว่าพอมาเป็นแม่ก็คือเออมันแบบมันพูดทีเดียวไม่ได้เพราะว่ามันแสบม,มันไม่ได้คนเดียวเลยไงมันก็จะแบบว่าแย่กันยแล้วก็แบบคนนึงหยุดอีกคนนึงก็ชวนอีกคนอ้่ไปเจอเนาะไม่จริงเจอกันหมดเลยค่ะก็เป็นจังหวะที่เราไม่ได้อยู่ในคลิปแต่ว่าก็อยู่แถวๆนั้นก็ค่ะค่ะไม่เรียมแต่ ใช่ใช่จริงๆคชมชมเจอคุณอ้๊มก่อนแล้วแกก็ถามว่าลูกอยู่ไหนอะไรเงี้ยใช่ <laughs> ไม่สน <laughs> ถามว่าลูกอยู่ไหนเราก็เลยโทรตาม <c oughs> อะไรเงี้ยรักสักพักเขาก็มาแถวนั <c oughs> ้นก็เจอก็เหมือนมันก็ห้างมันก็เล็กนิดเดียวแล้วมันก็เดินวนๆมันก็เจอกันอยู่ดีเขามีรีวิวมีอะไรแบบลูกเราเห็นบว่าลูกเราหน้ารักนหนงไม่ได้ไม่ได้รีวิวให้ฟังนะแต่เพราะว่าตอนที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเหมือนเรา เราไปใช้เงินอยู่เราไปใ้เงินแล้วก็จะเป็นจังหวะที่แบบว่าแยกกันกับลูกพอดีอะไรเงี้ยใช่แล้วลูกกเคงมีมาบอกไหมน้อวันนี้จะเจอมาไม่หรอเพราะว่าเขาก็เจอเหมือนก็เจอคนรู้จักเจอแบบอะไรอย่างเงี้ยทุกวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนตอนนี้เริ่มเป็นตุกตาแล้วเนี่ยอะไรแหละคนแบบอยากเจออยากเห็นก็เดี๋ยวนี้ไปไหนคนก็ถามถึงแต่ลูกไม่ค่อยไม่ค่อยถามถึงเราไม่ไม่ไม่เลยใช่เห็นแม่แล้ว ไม่เคยเจอไม่เคยเจอใช่ใช่ก็ถ้าเป็นคนแบบว่ารุ่นเราก็อาจจะแบบรู้สึกว่าโอ้โเป็นภาพหาชมยากอะไรกันนะเพราาะว่แบบเห็นกันมาตั้งแต่ซิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบตัดภ้ามาอีกทีคือแบบเล่นกันรูปใช่ใช่อะอย่างตอนนี้วางแผนอะไรบ้างชอปปี้ใกล้ถึงแม่อะไไม่ได้วางแผนอะไรเลยค่ะก็ไม่มีอะไรช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็ช่วงช่ววงันวันแม่ก็ยังปิดเทอมอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ ก็หากิจกรรมทําให้มันหมดไปวันๆไะคะวันแม่มาตรงปาร์ตี้วันน้าหาหรืออะไรเงคือพอดีช่วงช่วงวันแม่น่าจะอยู่ต่างประเทศกันพอดีด้วยอะไรเงี้ยที่บ้านน่าจะแบบก็มีทั้งคุณย่าคุณยายอะไรเงี้ยก็คงเซเลบรตแถวๆนู้นไปใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะคราวนี้ไปยาวไปประเทศไหนไปออสเตรเลียค่ะเออเก้าวันเก้าวันสิบวัน ไ,ได้เริ่มเลยยังไม่ได้เริ่มแพ็กเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องละค่ะมเป็นแม่ลูกสามีนี้แบบวันแม่หรืารู้สึกไบ้างรเป็นแม่ลูกสารเป็นแม่ลูกาเป็นยังไงละคะมันก็จะวูวูหน่อยอะมันก็จะแบบว่นว่นนิดนึงแต่ก็ก็ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็เป็นมันก็เป็นเวอร์ชั่นที่เราเราสึกว่าเราชอบตัวเองที่สุดนะตอนนี้ยอะไรเงี้ยในความเป็นแม่แล้วก็ในความที่แบบ ที่เขาบอกว่าลูกคือของฝันก็คือก็คือจริงแหละต้องลองมีค่ะถึงจะเข้าใจแต่มันก็จะวือๆนะชีวิตมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วมันก็แบบชีวิตมันจะไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแต่ตัดตรเริ่มจับงเยไม่มีความย่ัดก็เป็นความลงตัวอยู่เองก็มีความลงตัวแต่มันก็มีแบบว่าปั่มๆกันไปในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีค่ะแต่ว่าก็ก็เริ่มลงตัวแล้วไหมก็คิดว่าก็ก็ดีขึ้น หลังสุดก็น่าจะเป็นพี่สายวิภาตอนนี้ใช่ยังเป็นพี่สายวิภาอยู่เพราะว่ากําลังสนมากๆเลยอ่ะค่ะกำลังสนมากๆแล้วก็เป็นแบบความเป็นเด็กผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยนะฮอมนลอะไรเงี้ยมันแบบมันอยู่เฉยๆไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็จะแบบเราก็จะแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบพูดอะไรซ้ําๆแต่ว่าพอมาเป็นแม่ก็คือเออมันแบบมันพูดทีเดียวไม่ได้วะอะไรเงี้ยพูดแบบบางทีประโยคเร็วพูดซ้ำสี่ห้ารอบอะไรเงี้ยเ้าก็ต้องหอวใจ ใช่ไม่ให้แปลงร่างก็มีแปลงบ้างอะไรเงี้ยมีแปลงร่างบ้างเพราะว่าคือไม่ได้แปลงเพราะว่าฟีลขาดหรือว่าอะไรเงี้ยนะแต่ว่าแบบบางทีเขาแบบเขาหลุดกันมากแล้วแบบพูดด้วยเดซิเบลปกติแล้วมันเราไม่อยู่อะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องมีบ้างแต่เราก็อยากรู้ว่าวิธีการแบบดุกเด็กมากที่สุดในสไตล์ที่ชอ ถูกมากที่สุดก็อันนี้อันนี้ใช่ไหมพีอันนี้ก็เริ่มกันเลยค่ะอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันแสบมันไม่ได้คนเดียวด้วยไงเะมันก็จะแบบว่าแย่กันอยู่แล้วก็แบบคนนึงหยุดอีกคนนึงก็ชวนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาพวกใช่อย่างเงี้ยใช่างกำลังวัยกำลังแบบท้าทายอะไรเงี้ยก็จะแบบก็จะนิดหนึ่งแต่ก็คิดว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติของเด็กผู้ชายแล้วก็ด้วยวัยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งโตเขาก็ยังยังติดเรายังต้องคอยคอยรอเวลาเห็นเขาจะเรียกก็ยังติดแม่มาก เฉพาะคุณสายฟ้าใช่ใช่่แต่ก็แต่ก็จี๊ดนะก็ก็เป็นตัวตึงนะแต่ก็คือในขณะเดียวก็ติดอะไรอย่างเงี้ยอังปีนี้พอเขาเริ่มแบบตกเริ่มรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่สมคาดหวังการเกิร์ดหรือสมบัติวันแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเลยไม่ได้คาดหวังอะไเลยอ่ะก็ก็ตามตามยังไงก็ตามนั้นอะไรเงี้ยค่ะเออไม่ได้ หวังอะไรปกติเวลาเขาไปโรงเรียนไปอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มีทำกงทำการบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่โรงเรียนตอนนี้ไม่ไม่คาดหวังอะไรเลยออยังไม่มีแบบมุมหลอกซ่อนเกตุการอะไรไหมไม่มีไม่มีค่ะตา่งที่ชมก็คือดูม่้ได้ไม่ได้หลตามใจหรือเออ๋อดูทุกวันค่ะก็ดูมันแบบไม่ไม่มีวันไหนที่ไม่ไม่ดูไม่เอ็ดมันทุกวันค่ะ กันเพราะว่าอย่างที่บอกมันเด็กผู้ชายแล้วมันแบบลูกเราก็ไม่ใช่เด็กที่แบบเรียบร้อยขนาดนั้นอย่างเงี้ยคือถ้าไม่ปรามเลยอะไรเลยมันก็จะยิ่งแบบเราก็อยากให้เขาน่ารักกันเนาะในใสายตาคนอื่นๆอย่างเงี้ยมันก็ต้องก็ต้องมีบ้างแล้ววลาเราปุกับปลาพ่อเขาเคยมีนตสกิลแบบเบาๆะไรส่วนมากจะถ้าหน้าที่ดุอะไรเงี้ยก็จะเป็นเราพ่อก็จะเล่นออใช่เ,ออเวลาพ่อมาอยู่กับพ่ออะไรเงี้ยก็จะ เล่นสั่งของเล่นให้เล่นแบบผู้ชายกันแบบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบแฮปปี้อะไรอยู่กับพอ่อเพราะว่าพ่อก็จะไม่แบบจู้จี้ oh. เรื่องแบบให้ไปอาบน้ําให้ไปใส่ชุดนอนได้แล้วหรือว่าจะออกจากบ้านเตรียมตัวหรือคือของเรามันก็จะเป็นเรื่องวินัยในแต่ละวันที่แบบว่าที่มันต้องทาอะ่ะเออแต่ว่าพอเป็นโหมดของพ่ออะไรเงี้ยพอมาอยู่ด้วยกันก็เขาก็จะสนุกกันอะไรกันเงี้ยก็จะแบบมันไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีลิมิต บางทีจะนอนแล้วก็ยังเล่นกันยังแบบพากันไปดูอะไรย,ยังแบบยังลบกันอยู่เลยยังยิงกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบจะเข้านอนอยู่แล้วเราก็พูดปากเปลียนปากแชฉกไปแต่ก็คิดว่าเป็นทุกบ้านก็ูใช่แล้วจะเออบางทีก็แต่บางทีก็เห็นว่าเออเหมือนเขาทํางานมาก็อยากมีเวลากันรู้เราก็นับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงพันอะไรอย่างเงี้ยดูนาฬิกาแล้วแล้วก็บางทีก็ก็สะกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าชมว่าน่าจะหลายๆบ้านเนี้น่าจะเป็นอย่างเงี้ยมันแฉกของพี่น็อตก็บอกปล่าหรืว่าไม่ดู ก็เขาบอกว่าม <hating S 2> ันก <t> ็จะมีกูดคอปแบดคอปไงในบ้านแล้วก็จะมีเออเราก็เป็นแบดคอปไปเพราะกูดคอป